สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมสวนสมุนไพรบ้านบุญช่วยนะคะที่นี่เป็นสวนสมุนไพรที่ใหญ่มากๆและในสวนนี้บอกได้เลยว่า 100% มีแต่สมุนไพรไทยโบราณรวมถึงสมุนไพรที่หายากมากๆในยุคนี้นะคะก็สามารถมาหาแล้วก็สั่งได้ที่นี่เลยนะจ๊ะ สวนของน้องเขาจะอยู่ที่อำเภอพิชัยนะคะจังหวัดอุตรดิตถ์ของเรานี่เองนะคะพื้นที่นะคะมากกว่า5ไร่นะคะแบบปลูกกันไปจุกๆไปเลยเดี๋ยวก็ไปดูนะคะว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวน้องเขาจะแนะนำเป็นทีละช็อตทีละช็อต
ต้นอะไรนะอีกที
อ๋อคัดเขา
คัดเขา
คัดเขา
ประโยชน์ของมันคืออะไร
ประโยชน์ไม่ค่อยรู้หรอกแต่ว่ากินแอมอันนี้อร่อยถ้าไผ่
อ๋อไผ่จ้า
แต่ถ้าไผ่สวยๆนู่นหลังบ้านอีกนะ
นี่ไผ่ เริ่มเข้าป่าแล้ว
เริ่มมานะเริ่มเข้าป่าแล้วนะ
เริ่มเข้าป่าแล้วนะ
โอ้พี่ฟันนี่ต้นนั้นออกแล้วนะ นี่ก็สมุนไพรทั้งนั้นพี่แล้วนี่ไงที่บอกอะต้นกำจายอะ
ต้นกำใจต้นอะไรคะ
อันนี้กระดูกไก่ดำนี่ไงที่ทำสเปรย์กระดูกไก่ดำ
อ๋อเนี่ยกระดูกไก่ดำ ที่ฉีดแก้ปวดเมื่อยใช่ไหม
ใช่
อืม
อันนี้หญ้าหนวดแมวหญ้าหนวดแมวที่คนเป็นเกี่ยวกับไตเขากินกัน
ยาหนวดแมว
ดอกมันจะเหลือง
นี่ต้องรู้เรื่อง จิ๊บต้อง
ซื้อก็ไปเยอะเลย
ซึมซับจากพ่อเยอะๆนะ
อืม อันนี้หนูซื้อมาปลูกแบบหลากหลาย
โอ้แบบ
ต้องให้พ่อมาถ้าพ่อจะจำได้เยอะกว่า อันนี้ก็ใช่นะมันต้น
นี่อะไรต้นอะไร
กลุ่มน้ำกลุ่มบกนี่อันนี้
อืม
อันนี้น่าจะบกมันน่าจะน้ำมันแหลมๆมันเดิมเลย ต้นมะเดื่อต้นอะไรก็มีสมอไทยสมอพิเภกมะตูมแขกอะไรอย่างเงี้ยนั่นน่ะใช่ทั้งนั้นยาวไปนู่น
อืม
ต้นหนวดปลาหมึกที่เขาว่ากินต้มกินแก้มะเร็งอะไรเงี้ยใช่
ที่มันเลื้อยๆนะ
ก็ว่าหายากนะ
หนวดปลาหมึก
นี่หนวดปลาหมึกอ่ะ นี่ มันจะมีอะไรนะหนุมานประสานกายที่มันคล้ายๆกันนะแต่ว่าอันนี้เขาว่าหายากจัง แต่เวลา search ดูเขาว่าเอาไว้ดูดสารพิษอะไรในอากาศในบ้านในอะไรนี้ใช่ไหม
อืม คือไพรอ๋อลงใหม่
ไพรไพรใช่ ไพรนู่นก็ไพร
แสดงว่าตลาดต้องการแล้วเนี่ยที่เสียบไว้คือ
ไพร
ก็ไพรเหมือนกัน
ใช่ที่หนูขายดีเลยนะ
หันหน้ามาหน่อย
อันนี้ต้นมหัศจรรย์ ใช่ป่าวะใช่ มันจะมา
ต้นอุ๊ยมหัศจรรย์
อุ้ยลูก ใช่
ใช้
miracle อ่ะ
ใช้ทำอ๋อ
นี่ดอกมันอยู่นี่ลูกมัน เวลาเรากินมะนาวมันมะนาวมันจะหวานเลยอ่ะ แล้ว
อันนี้คือมะยมแดง
มะยมแดง
เป็นผลไม้โบราณเนาะ
ที่เขาปลูกไว้เป็นผลไม้มงคลในบ้านนะ
อ๋อผลไม้มงคล
คล้ายๆเชอร์รี่เมืองไทย
นี่ลูกมัน
เออนั่นแหละนั่นแหละ
นี่คือประมาณนี้เนาะมันร่วงไปละมันเริ่มไม่ค่อยมีลูกแล้ว เอาลูกนี้ดีๆหน่อย
แต่จริงที่ตรงเนี้ยหนูถมไว้นั่นน่ะว่าจะปลูกบ้าน
นี่
อันนี้ไม่แน่นนะจ๊ะอันนี้น่าจะขมิ้นอ้อยป่ะอันนี้ออกแล้วอันนั้นไผ่
อันนี้ไผ่
เขาจะพ่อเขาจะแซม ไผ่แล้วก็อะไรขมิ้นเวียดนามแถวนี้น่าจะขมิ้นเวียดนามมันคล้ายๆกัน
อ๋อเนี่ยขมิ้นเวียดนาม
ใช่เขาจะชมพูพันทิพย์
ชมพูพันทิพย์ นี่
ก็ถ้าออกดอกแล้วสวยนะเนี่ย
โอ้ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นพวกไผ่ถูกไหม
ไผ่
ไผ่
ขมิ้น
อ้อย ขมิ้นเวียดนาม นู่นคือต้นอะไรนะต้นสูง
อ๋อคูณสามส
คูณสามสี
ี ทองอุไรอะเนาะเอ้ยรวงผึ้งนู่นตรงนู้นนะ
ทอง รวงผึ้ง
เฮ้ยจะพามาดูไอ้นี้ ถ้านั้นเป็นนะ เมื่อก่อนปลูกอะไรกำยานด้วยนะ
โอ้
แต่ว่าตายไปแล้ว
หนุมานอะไรอยู่ตรงไหน
หนุมานภาษาไทย
นี่ต้นอะไรนะจิ๊บเนี่ย
รวงผึ้ง
อันนี้รวงผึ้ง
ต้นอะไร
ชัดๆรวงผึ้งนี่อะไรเอ่ย
เอาไม้มงคลเลย
รวงผึ้งอันนี้อะไรนะ
ใช่ใช่เออลำซ้ำ
อันนี้คือ
แก้วเจ้าจอม8 ใบดูดีไม่ตายเลยนะ
แก้ วเจ้าจอม
2 4 6 8ถ้าบางที่แบบจะเป็น7
นี่ แก้ว
8ไอ72อะไรอย่างเงี้ยเขาว่าก็8 ใบหายากนะ
นี่นะ
ใช่
หายาก
หายากจากเจ้าจอม
แก้วเจ้าจอมเปิดไป
2 4 6 8ยัง8อยู่เลยเด้อนานแล้วยัง8อยู่เลย เนี่ยเห็นไหมจะ8ทุกใบทุกก้านเลย
แปด อันนี้ล่ำซำทำไมพี่รู้จักอ่ะ ล่ำซำ อันนี้ต้นอะไรรู้ไหม
รู้จำไม่ได้ ไม้มงคลนี่แหละ เออแต่ถ้าหายากเลยนะ เนี่ย ทำให้ มะเร็งได้ไง
มะเร็ง
ใส่อยู่ใน
อ๋อ
ใส่ในยาดม
อะไรนะอีกทีต้นอะไรนะ
เลี่ยน
เลี่ยน
เลี่ยนรอเลย
ป้องกันมะเร็ง ใส่ในยาลมใจดีเหรอ
ใช่ หนูก็เขาก็รู้จักนะเขามาขอซื้อใบกันอยู่นะ แต่ว่าพ่อเขาใช้เปลือกอะเนาะ
อ๋อพ่อใช้เปลือก
ถ้ามันต้องดีก็ใบ
ใบได้
ขายหรือ
อ่ะ ต้นอะไรนะพี่ป้อง
อะไรนี่
เลี่ยน
เลี่ยน
ใบเลี่ยน
ใบเลี่ยนนะจ๊ะ
เถาวันเปรียง
เขาปัน
เถาวันเปรียงแก้ปวดเมื่อย
ต้องทำป้ายติดแล้วนะ
ใช่
ติดมันติดแล้วก็เวลามันโตมันเด้งออกไปแล้วพี่นี่
มันเด้งออก
อันนี้นะส่วนอันนั้นเป้าใช่ไหม
ไอ้ใบใหญ่ๆนู่นนะเป้าไม่ใช่ไม่ใช่นู่นเป้าใหญ่อยู่นู่น
เป้า อ๋อเป้าใหญ่อยู่
นู่นใบใหญ่ๆแหลมๆนู่นนะ
อ๋อข้างใน
นู่น
จริงๆก็เก็บมาตาก
เนี่ยก็สมุนไพรเหมือนกันปะ
ใช่ จริงๆเก็บมาตากได้หมดแหละ
ทุกอย่างคือสมุนไพรหมด
ดีเป็นแหล่งเรียนรู้ได้นะสมุนไพรอ่ะเหมือน
ใช่
เฉพาะเด็กในละแวกเราก็ได้
โรงเรียน
ได้ความรู้
โรงเรียนมันมาบ่อยแก่นฝางมั้งเนี่ย
ไหนอันนี้ใช่ไหม
เออ
นี่คือแก่นฝาง
ใช่ที่ว่าน้ำต้นมะกรูด
ตามต้นมะกรูดนี่คือแก่นฝางต้นแก่นฝางนะคะ ใช้ส่วนไหนทำมาใบหรือ ละออฟลำต้นมันเหรอ
ใช่
โอ้สมุนไพรทั้งนั้นเลย
เชียงรายด้วย
เฮ้ยพี่ก้องอันนี้เหมือนเคยเห็นนะ
อันนี้อะไรเนี่ยไม่ใช่ผักแพรวนะ
อะไรไว้พี่ก้องบ้านเรามีนะ เคยเห็นไม่มีหรอกแต่เคยเห็น อะไรนะ
ยังไม่รู้เลยว่าอะไร อันนี้ส้มใบส้มเปรี้ยว แบบเปรี้ยวกินไหม
ฮะ
เอายอดมะรุมไปต้มกินไหม
โอ้ไม่เอาไปละทำไม่เป็น
ก็ต้มลวกน้ำพริกจิ้มน้ำพริกยอดมัน
แมวแล้วเอามันทำมาสวยเหมือนมันอยู่นี่ละ
สวย
มะรุม
ตัดเพื่อจะเอาไว้กินยอด
ฟางเบลอ
โอ้ยมะปรางอะนะ
ไหน
เอาไว้
โอ้
อันนี้ธรรมดาป่ะหรือว่า
ฮะ
มะปรางธรรมดาหรือว่า
ธรรมดา ไม่ใช่พันธุ์
นี่บุกยังมีเลยพี่ก้อง บุกขึ้นเลยเนี่ยบุกเห็นแม่พี่กินพี่ไม่กินคัน
หนูก็เพิ่งกินแล้วก็คันปากไปเลยไม่กิน
ไอ้ต้นนั้นต้นแรกดอกสีม่วงๆอ่ะ
นะ
พวงคาม
เคยเห็นจันผามีดอกไหม
เห็นไหมเนี่ยว้าวอย่างงามอุ้ยสวยอ่ะชอบ
ทีนี้นะต้นเนี้ยไม่ใช่มีดอกง่ายๆนะนี่เพิ่งมีนะตั้งแต่ปลูกมาหลายปีแล้วจันผา
จันผาอ๋อมันไม่ค่อยมีดอกแล้วมีดอกมีไหม
มี
แต่คนละพัน
และนี่ก็เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านนะคะ ที่นำสมุนไพรในสวนตนเองมาทำพื้นบ้านนะคะ นี่ก็สมุนไพรนะคะ ผสมกับเครื่องเทศ โอ้ยกลิ่นหอมมากเลยค่ะ แบบว่าหัว create มากเลยค่ะ คุณพ่อของน้อง
อันนี้คืออะไรอะจิ๊บยาเหลืองที่เป็นน้ำมันเหลืองๆเหรอ
ยาเหลืองที่ผสมแล้วที่ลดไขมันนะ
อ๋อ
อันนี้คืออยากนำเสนอให้เห็นว่าคนโบราณเนี่ยเขาก็มีภูมิปัญญาของเขาเนาะ โดยการทุ่นแรงในการใช้วิธีการแบบนี้ ในการทำสมุนไพรพื้นบ้านขึ้นมา เพราะว่าเขามีสวน สวนเขาก็คือจะมีสมุนไพรเยอะแยะใช่ไหมคะ เขาก็ใช้อันนี้ทุ่นแรงนะคะ จะเห็นว่าฉลาดมากเลยนะคะ และแน่นอนว่าไม่มีท่านไหนเคยเห็นมาก่อนแน่นอน ซึ่งเขาอาจจะยังไม่ได้ทำเป็นการค้าอะไรมากมายนะคะ ก็คือทำแบบบ้านๆเนาะ ใช้ภูมิปัญญาของชาวบ้านที่มีอยู่ในการผลิตทำแบบนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ